สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับผมกสิไกครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่รีวิวตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีคือดีหรือแย่คือแย่นะครับผมก็วันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าดูอนิเมะและบอกต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวอนิเมะนั่นเองครับผมก็นับว่าเป็นรายการที่เราจะมาพูดคุยอนิเมะในครับผมในสไตล์ของ Cmguy ที่เป็นช่องที่รีวิวแบบไม่สนใครทั้งสิ้นนะครับผมแบบไม่สนแฟนคลับอะไรเลยครับรีวิวด้วยความรู้สึกของผมเป็นคนเดียวนะครับผมก็แล้วก็พยายามรีวิวนั้นให้ทุกๆคนน่ะที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วหรือยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้แล้วนะครับผมเข้าใจในการรีวิวผมให้มากที่สุดให้เป็นไปได้นั่นเองครับผมโอเคก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมก็คนมากนะสำหรับคนที่ติดตามเสมอมานะครับแล้วก็ขอฝากช่องเล็กน้อยของวงการยูทูบเบอร์นะครับว่าคนอยาก donate เดี๋ยวมีใต้ล่าง description นะครับจะมีช่องทางการ donate อยู่นะครับก็พยายามเพิ่มเข้ามาเพิ่มช่องทาง donate ตอนนี้ก็มีสามทางแล้วก็อย่าลืมไป donate ก็ได้ฮะคุณอยากจะ donate ให้ผมหรือให้กำลังใจผมนะครับผมจ้าคุณกดไลค์กดติดตามก็เท่ากับการให้ใจอะไรผมนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ชมที่ยังไม่เคยดูช่องของผมหรือเพิ่งมาดูช่องของผมแล้วถ้าคุณชอบก็ถูกใจกันด้วยนะครับตามนั้นโอเคเอาละนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอนิเมะนะครับผมในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสาม เช่นเดิมนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่ก็ยอมรับนะครับผมในช่วงแรกก็มีอนิเมะที่น่าสนใจแต่ว่าพอสรุปไปปุ๊บอะก็นับว่าเป็นซีซั่นที่อนิเมะมันก็กระจุกกระจุกอยู่ในระดับนี้เป็นเรียกได้ว่ากลางๆกับโอเคนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่เปิดไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่แต่ก็นับว่าพอมีอนิเมะที่น่าสนใจอยู่นะครับผมก็วันนี้อยู่กับการพูดคุยเรื่องที่เจ็ดนะครับของซีซั่น Winter นะครับผมก็เรื่องที่เจ็ดนะครับมันจะเป็นการพูดถึงอนิเมะที่เกี่ยวข้องกับแนว comedy โรแมนติกแนว rom-com นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของนะครับผมสาวลูก tomboy นะครับผมก็ตัดสินใจสารพัดรักกับเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเด็กนะครับผมแต่เขาแต่เพื่อนคนนั้นนะไม่เคยมองในฐานะผู้หญิงเลยนะครับผมแล้วก็เพอเหมือนเพื่อนชายคนนึงนะครับผมก็ความรักก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายก็เป็นเรื่องราว comedy โรแมนติกนะครับระหว่างสาว tomboy กับหนุ่มที่สนิทกันตั้งแต่สมัยเด็กกันเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์หวานๆซึ้งๆหวานๆแบบหวานชิบหายไว้วอดนะครับเป็นซีรีส์แนวตลกหรือซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นแนว comedy ที่พอที่จะน่าสนใจใช้ได้เลยครับผมก็ไม่เสียเวลาครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Tomo-chan wa Onnanoko ครับผมหรือชื่อไทยโทโมจังเป็นเด็กผู้หญิงนะนะครับผมโอเค เอาละนะครับผมไม่เสียเวลานะครับผมเรามาพูดถึงช่วงเกริ่นนำกันเลยนะครับโอเคในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสามนะครับต้องเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่โอ้มีอนิเมะที่บอกว่าช่วงก่อนที่เราดูอ่ะก่อนช่วงที่เราก่อนที่เราจะดูอนิเมะเรื่องนั้นหรือช่วงที่อนิเมะเรื่องนั้นในตอนแรกฉายในซีซั่น Winter ต้องบอกว่า ในเรื่องที่เราดูมาทั้งหมดในทุกเรื่องที่มันโผล่มาเยอะเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่โอ้มีอะไรน่าสนใจอยู่นะที่แบบว่าโอ้แต่ละแนวนี่เป็นเรื่องที่แบบว่าเราสามารถคาดหวังอะไรได้อยู่นะครับผมแต่พอสรุปไปพอดูทุกเรื่องจบไปผมรู้สึกว่านับว่าเป็นอีกซีซั่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเปิดตัวไม่สวยหรูเท่าไหร่นะครับผมถ้าเรายกเคสกับเหมือนตอน Winter ยี่สิบสามไอ้ Winter ยี่สิบสองต้องบอกว่า Winter ยี่สิบสองก็ความรู้สึกไม่ต่างกันเลยนะครับผมในความรู้สึกผมแต่ว่าความไอ้ Winter ยี่สิบสองนับว่ามีซีรีส์ที่มันแบบมีความน่าสนใจกว่าในปียี่สิบสองนะครับผมแต่พอปียี่สิบสามผมรู้สึกว่าอนิเมะในที่มันน่าสนใจหรืออนิเมะที่มันแบบผมรู้สึกโอเคหรือผมรู้สึกดีกับจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าเป็นซีซั่นที่เปิดก็ปียี่สิบสามได้ไม่สวยหรูเท่าไหร่แต่ก็รอดูกันอาจจะมีซีรีส์ที่มันมีความสนใจได้และก็หนึ่งในนั้นนะครับก็คืออนิเมะแนว rom-com อีกเรื่องหนึ่งในซีซั่นนั้นนะครับที่เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจใช้ได้เลยก็คือตัวของ Tomo-chan wa Onnanoko นะครับหรือชื่อไทยโทโมจังเป็นเด็กผู้หญิงนะนะครับผมก็นับว่าเป็นซีรีส์แนว rom-com ที่น่าติดตามมองเช่นเคยนะครับกับแนว tomboy กับผู้ชายที่สนิทกันตั้งแต่เด็กนะครับเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ที่ในฐานะสาว tomboy กับเพื่อนเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งนะครับโอเคก็นี่คือเรื่องที่เจ็ดที่เราจะรีวิวกันครับก็เป็นซีรีส์ที่น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับโอเคถามว่าเรื่องนี้นะครับผมสามารถดูแบบโทรลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างอันนี้ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมเช็คนะครับผมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในไอเรื่องเนี้ยจะในโทโมจังเนี่ยจะมีใน ไอ ชี อี ไหมนะครับอันนี้จะบอกก่อนถ้าถ้ามีอัปเดตใน ไอ ชี อี ก็บอกกันด้วยนะครับผมแต่ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตแค่ที่เดียวนะครับเพราะมันมีแค่ที่เดียวจริงที่ผมได้ดูนะครับก็คือตัวของ Amazon Prime Video นะครับผม Amazon Prime Video ก็เรียกได้ว่าซีซั่นที่แล้วก็เอาอนิเมะเข้ามาก็ใช้ได้อยู่นะเยอะไม่ไม่ถึงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็นับว่าเอาอนิเมะเข้ามาเยอะด้วยครับถ้าคุณอยากดูเรื่องโทโมจังครับคุณต้องสมัครอ่า Amazon Prime นะครับผมราคาก็ร้อยกว่าบาทนะครับผมก็สมัครกันนะครับผมแต่ว่าก็ต้องพูดตรงว่าถ้าคุณดูอนิเมะ Amazon Prime ก็มีอนิเมะที่แบบว่าไม่ไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มอื่นมันก็มีนะครับอาจารย์ก็แนะนำนะครับใน Amazon Prime ใน Amazon Prime แต่ว่าซับดีไหมซับดีเลยนะครับเพราะคุณอยากสมัคร Amazon Prime เพื่อดูแค่อนิเมะหรือดูซีรีส์อย่างอื่นไปด้วยก็แนะนำให้คุณสมัคร Amazon Prime นะครับและมีพากย์ไทยนะครับตามนั้นเรื่องนี้มีพากย์ไทยนะครับถ้าคุณอยากดู Amazon Prime เขามีพากย์ไทยให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูโทโมจังพากย์ไทยก็มีนะครับเรื่องใน Amazon Prime นะครับโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับตัว Amazon Prime ก็มีลิขสิทธิ์ให้เราดูกันนะครับผมก็อย่าลืมเถื่อนเลยเนาะขอร้องนะครับมีลิขสิทธิ์ที่มันเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือมันจะดูเถื่อนหรอคือเข้าใจได้ครับผมคุณหน่อยไม่มีตังก็ดูเถื่อนได้ผมไม่ว่าหรอกแต่ถ้าผมพูดแบบจากใจตรงนะถ้าคนมาโพสต์แบบสาธารณะว่าโอ้ยผมดูโทโมจังแบบเถื่อนมาครับผมแบบแสดงว่าเห็นได้คือผมไม่มีเงินนะครับโง่นะครับตามนั้นคือคุณดูเถื่อนคุณดูเงียบๆนะครับผมคุณไม่ต้องมาแสดงความเห็นอะไรนะครับผมว่ายุคนี้คือยุคที่ของธุรกิจมันเข้าถึงง่ายแล้วนะครับผมตามนั้นโอเคก็ขอบคุณมากสำหรับตัวของเป็นสภาพนะครับที่เอาธุรกิจแล้วเราดูกันนะครับโอเค เอาละเรามาพูดถึงความคาดหวังของอนิเมะเรื่องนี้นะครับถามว่าซีรีส์โทโมจังอะ <coughs> นับว่าเป็นซีรีส์แนว rom-com อีกหนึ่งซีซั่นเนี่ยต้องมีความน่าสนใจขนาดไหนเป็นซีรีส์ที่ผมแบบหวังอะไรขนาดไหมผมก็บอกในความรู้สึกผมนะครับว่าผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น เพราะผมก็มองว่าซีรีส์แนว rom-com นี้คือแนว rom-com ทั่วไปอ่าแนว rom-com ที่อาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นเพราะเราจะพูดกันง่ายๆนะครับว่าซีซั่น winter ยี่สิบสามมีเนี้ยเรามีเมะแนว rom-com นี้ก็ถามว่าพอควรไหมก็พอควรนะเช่นแบบอันหนุ่มน้ำแข็งไอบริษัทไอ้รุ่นรักหนุ่มหิมะใช่ไหมมีตัวของอ่าแนวยูริเทนเซโยโจอ่ามีตัวของ อ่าสาวข้างห้องอ่ามีสาวข้างห้องมีตัวของอ่าอะไรนะ มันมีเรื่องอะไรอีกนะมีคุโบอ่ามีคุโบมีโอ้ประมาณห้าหกเรื่องอ่ะประมาณห้าเรื่องหกเรื่องที่แบบว่าเป็นแนว rom-com ที่มันมีความสนใจก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าแนว rom-com เรื่องนี้อาจจะเป็นแนวที่สามารถสู้กับแนวในอื่นในซีซั่นได้อาจจะเป็นสู้ที่สนุกด้วยแต่ว่าอ้าวก็ไม่ได้เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกหวังขนาดนั้นอาจจะเป็นแนว comedy โรแมนติกแบบทั่วๆไปอีกเรื่องหนึ่งในซีซั่นหนึ่งนะครับที่จริงอ่ะคือถามว่าผมเคยหวังกับแนว rom-com ไหมก็ต้องพูดว่าซีซั่นนี้นะครับซีซั่นละปิงผมมีหวังเรื่องนึงแต่ว่าพอเป็นซีซั่น winter ผมรู้สึกว่าผมไปหวังกับไม่อะไรที่น่าสนใจอยู่ก็เลยทำให้แบบไอ้พวกแนว rom-com ทั้งหลายแหละผมเลยไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นแต่ก็เรื่องโทโมจังอ่ะนับว่าเป็นเรื่องเรื่องนึงที่ผมรู้สึกน่าจะหวังที่สุดแล้วกับแนว rom-com นะในความคิดผมนะเพราะว่าไอ้เรื่องคอนเซปต์หรือเรื่องราวต่างๆผมรู้ว่ามันเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามดีแล้วก็มีเรื่องของ character ที่มันมีความสนใจผมเลยแบบเออพอคาดหวังแนว comedy โรแมนติกเรื่องนี้ไม่สุดแต่ไม่ถึงขั้นแบบติดหนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังที่สุดนะครับแต่ว่าก็นับเป็นแนว comedy โรแมนติกที่ผมก็หวังที่สุดในฐานะที่ผมอาจจะไม่ถึงขั้นหวังกับแนว comedy โรแมนติกขนาดนั้นนะครับโอเคโซโลทำเรดุสเรดุสนะครับผมถามว่าเป็นสโลที่โอ้ก็ทำผลงานมันก็ทำทำผลงานมาโดยตลอดนะก็ถามว่าผลงานของเรดุสอะถามว่าผลงานเยอะขนาดไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะว่าผลงานของเขาก็ไม่ได้เป็นผลงานที่เขาทำแบบเออหลายหลายเรื่องในปีนั้นอะไรประมาณสองเรื่องสามเรื่องในปีนั้นคือต้องพูดว่าเรดุสเขาทำสโลแบบรายปีเออแบบเรื่องนึงปีนึงเรื่องนึงปีนึงถ้าเราพูดถึงผลงานที่เราน่าจะรู้จักกันดีหรือผลงานที่ผมแบบเออยกเอามากันก็ที่เป็นตัวของเมใจภาคซิมแบกนะเมใจของอ่าภาคซิมแบกเป็นภาคเสริมของเมใจนะครับโอเคมีรีลีสไปซีรีส์เจนอลของเรดุสครับมีตัวของอาราบุรุนะครับซีรีส์แนวรักอ่าขาวขาวขาขาวนะครับผมแล้วก็จะมีตัวของเอเลอุนธนุมโนะนะครับผมของซีของปีที่แล้วของเซสปริงนะครับผมตามนั้นก็โซโลเรรู้ต้องพูดว่าเป็นโซโลที่ทำงานงานสวยมาโดยตลอดนะถ้าคุณเคยดูผลงานตลอดคือเรดูเขาทำงานไม่มีเผาเลยนะคือต้องพูดว่าเขาเป็นโซโลที่เขาทำงานคงเส้นคงวามาตลอดทำงานที่บอกว่าโอ๊ยมันทำงานดีมาโดยตลอดพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่คงเส้นคงวาถ้าพูดถึงคงเส้นคงวามันคือดีแย่ใช่ไหมแต่อันนี้คือเขาทำงานดีตลอดเลยไปทำให้ผมรู้สึกแบบผมหวังโซโลเรดูได้เรื่องของงานภาพแน่นอนครับผมงานภาพสไตล์โรแมนติกเขาเคยทำไปแล้วแล้วทำงานดีใช้ได้อันนี้ก็เราจะมาหวังตรงส่วนนี้กันนะครับเรื่องของงานภาพเรื่องของการแบบเน้นสีหรือเน้นของแสงการ background ของการสร้างองค์ประกอบต่างๆอันนี้ก็เราก็เราดูแล้วกันนะครับจากตัวซีรีส์นะครับโอเคผู้กำกับและคนเขียนบทอ่าเรื่องนี้มีผู้กำกับนะครับผมผู้กำกับคือตัวของน้ำใบอิโตชิจากซีรีส์ฮีโร่แมนนะครับเก่าหน่อยโกซิกนะครับสาวน้อยแล้วเสิร์ฟแล้วก็ก็ได้ขโมยภาคในภาคสามนะครับก็คนนี้เขาไม่ได้กลับภาคสี่นะครับผมตามนั้นโอเคส่วนผู้ช่วยกำกับคำโนริกะอาชิโมโตะจากซีรีส์ High School Fish นะครับผมแล้วจะเป็นผู้กำกับฮีโรอีนทาโนมาโนะนะครับก็คือ High School Fish เนี่ยเป็นผู้ช่วยกำกับนะครับแต่ว่าเขาเขาเป็นผู้กำกับเฮโรอีนซาโนมาโนที่เรดูทำนะครับส่วนคนเขียนบทนะครับผมชิมิสุมิกุมิจากซีรีส์เกิดใหม่เป็นนางร้ายภาคแรกภาคสองนะครับมีตัวของอ่าพูดว่าอ่าผู้กบผู้ <laughs> ขอไทยผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับใส่เลยเป็นโซลาที่ชายแดนนะครับแล้วก็โฟนินเมื่อซีซั่นสี่ที่แล้วนะครับเออยงนินนะครับไอซีรีส์สีสาวแปลกประหลาดในของซีซั่นที่แล้วนะครับผมก็ไอ้ของซีซั่นสี่นะครับอันนี้ต้องพูดก่อนเพราะว่าตอนนี้อยู่ซีซั่นสปริงนะครับผมแต่เราพูดของ winter นะก็เลยพูดของซีซั่นที่แล้วนะครับโอเคดูจากตัวของคนเขียนบทแล้วก็ตัวผู้กำกับผู้กำกับก็นับว่าพอมีประสบการณ์การเขียนเนี่ยผู้กำกับซีรีส์ที่มันโอเคบ้างแต่ว่าพอไปแนว comedy โรแมนติกก็ผู้กำกับนำบากเขายังไม่ค่อยเคยเขียนเท่าไหร่นะต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะครับส่วนผู้ช่วยกำกับก็มีประสบการณ์การทำเฮโรอีนมาแล้วและมีตัวของคนเขียนบทก็เขียนบทซีรีส์แนวโรแมนติกมาบ้างอันนี้ก็ต้องพูดว่าเขาเราก็จะพอความคาดหวังกับการประสบการณ์การเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับได้นะครับแล้วก็มีผู้ช่วยกำกับมาช่วยด้วยนะครับก็น่าจะคาดหวังได้อยู่นะครับโอเคโทโมจังนะครับนับว่าเป็นซีรีส์ที่ผมก็คาดหวังที่สุดในความเป็นแนว comedy โรแมนติกแต่ผมไม่ได้คาดหวังกันนะเพราะว่าผมก็คิดว่าเป็นแนว comedy โรแมนติกอาจจะเป็นแนวทั่วไปที่เราเคยเห็นเมื่อหลายๆเรื่องที่ผ่านมาอาจจะเป็นซีรีส์ที่เป็นแนว rom-com หวานๆที่อาจจะดีได้ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคเอาล่ะก็เสียละครับผมเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผม ซีรีส์นี้เป็นยังไงอ่าเราพูดถึงเรื่องย่อก่อนนะครับเรื่องย่อคือเรื่องราวของเมื่อขึ้นมัธยมปลายนะครับผมโอซากะโทโมะนะครับผมสาวลูก tomboy จึงได้ตัดสินใจสารภาพรักกับโคโบตะจุนอิจิโร่นะครับผมเพื่อนหนุ่มที่สนิทกันตั้งแต่เพื่อนสมัยเด็กนะครับผมแต่เขากลับไม่ค่อยมองเธอในฐานะผู้หญิงเลยสักครั้งนะเพื่อมองว่าเป็นเธอเป็นเหมือนเพื่อนชายคนหนึ่งมากกว่าความรักครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้ของซีรีส์โทโมะจังนะครับก็เรามาพูดถึงคะแนนใน เอ็ม เอ แอล และ AniDB นะครับผมคะแนนใน เอ็ม เอ แอล ตอนนี้ เจ็ดจุดแปดแปด นะครับผมซึ่งเป็นคะแนนที่โอ้ผิดคาดกับแนว comedy โรแมนติกเรื่องนี้นะครับก็นับว่าเป็นแนว rom-com อีกหนึ่งเรื่องที่ได้คะแนนสูงในซีซั่นนั้นนะครับโอเคส่วนคะแนน AniDB นะครับก็เป็นคะแนนที่โอ้โหผิดคาดเหมือนกันนะ หกจุดเก้าหก นะครับผมก็เกือบขึ้นเจ็ดนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกณฑ์โอเคค่อนไปทางเกือบเป็นเป็นเกณฑ์คะแนนที่ดีของตัวของ AniDB นะครับซึ่งก็พูดว่าผิดคาดเพราะว่า AniDB เกณฑ์คะแนนเขาโหดมากนะครับผมก็เลยผมรู้สึกแบบอ้าวซีรีส์นี้มันมีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับซีรีส์นี้นะโอเคเอาละสิบสามตอนของซีรีส์นี้เป็นยังไงนะครับ โอเคมาสิบสามตอนซีรีส์นี้ผมบอกก่อนนะ ซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่ถ้าเราพูดแบบโดยรวมทั้งหมดง่ายๆนะครับมันคือแนว comedy โรแมนติกทั่วไปนี่แหละที่เราเคยดูกันในซีซั่น winter เนี่ยมันก็มีคอนเซปต์คล้ายๆกันทุกเรื่องที่เราเห็นมาก็คือเป็นแนว comedy โรแมนติกที่มันแบบมันไม่ได้เป็นโรแมนติกจ๋าถึงขั้นแบบหยอดกันทุกตอนอะไรเนี้ยแต่เป็นแนว comedy ที่มันหยอดมุกที่แบบประมาณว่าเออโทโมจังกูเป็นแบบเป็นเด็ก tomboy นะเป็นเป็น tomboy มาก่อนนะเป็นเนมรอยเหมือนแบบ look คล้ายๆแบบ tomboy ที่เป็นหญิงๆอ่ะอ่ะเขา get ใช่ไหมแต่ว่าเป็น tomboy ในแบบการแต่งตัวสไตล์แบบการใช้ชีวิตอะไรต่างก็เป็น look tomboy ตั้งแต่เด็กยันโตใช่ไหมจนอยู่ดีๆอ่ะแบบไอตัวของพระเอกตัวของไอ tomboy ของเราตัวของโทโมะเราเนี่ยได้ไปสารภาพรักกับพระเอกเราคนนึงใช่ไหมแล้วแบบเอออืม เรารักกันไหมเรามองเธอเป็นผู้ชายแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามีเรื่องราวความรักที่แบบว่าค่อยๆเปลี่ยนมุมมองของพระเอกเราเป็นผู้หญิงก็เป็นแนวซีรีส์ความรักฮาๆที่แบบว่าเออความแบบความแบบความเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วมันอยู่ดีๆก็กลายเป็นแบบเออก็คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็มารักกันเนี่ยก็เลยนะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบมันมีมุกอะไรประมาณนี้ที่แบบว่าเออมันก็เป็นมุกคอนเซ็ปต์ไม่ง่ายที่มันก็มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจดีนะครับผมแต่ก็พูดผมพูดความรู้สึกของผมนะนี่คือซีรีส์โรแมนติกที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ครับ <laughs> ผมพูดง่ายๆเลยคือแบบมันคุณอาจจะพูดว่าโอ้ยพี่แนวไอ้คู่ยูริคู่นั้นเรื่องแบบความเป็นยูริหรือความเป็นแนวโรแมนติกมันดีกว่าผมก็พูดบอกความรู้สึกผมว่าหรอ <laughs> แค่นั้นครับผมเพราะว่าโทโมโจโทโมจังอ่ะมันเป็นซีรีส์ที่องค์ประกอบความโรแมนติกอ่ะมันเล่าได้เหนือชั้นที่สุดในซีซั่น Winter แต่มันไม่ใช่เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกที่ดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยดูมามันคือซีรีส์แนวโรแมนติกที่มันดีครับแต่มันไม่ถึงขนาดนั้นต้อง get กันใช่ไหมมันดีค่อนไปทางดีมันคือขั้นกึ่งๆอ่ะมันคือคะแนนที่แบบโอเคกับในทางดีแต่มันก็มีทางที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากกว่านี้ในเรื่องขององค์ประกอบในการเล่าเรื่องนำเสนอความโรแมนติกในความคิดของผมนะครับผมแต่ก็ต้องพูดว่าโทโมจังอ่ะเป็นซีรีส์ที่ผมดูโรแมนติกในซีซั่นนี้ผม enjoy มากผม enjoy ในด้านที่บอกว่าผมพูดไว้ในแนวโรแมนติกที่ผมเคยพูดไว้ในช่วงสามตอนแรกหรือรีวิวในช่วงสามตอนแรกหรือรีวิวอนิเมะเรื่องโรแมนติกที่ผ่านมาในซีซั่น Winter หรือในปีก่อนผ่านมาก็คือผมเคยพูดไปว่าคอมแนว comedy โรแมนติกอ่ะสิ่งที่คุณต้องมีองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช่มีแค่คู่หลักคุณต้องมีตัวละครเสริมที่มีมิติในการเล่าเรื่องด้วยหรือมีมิติที่เรารู้สึกว่าเออมันคือซีรีส์แนว comedy โรแมนติกที่มันมีสีสันในการเล่าเรื่องซึ่งซีซั่นนี้โทโมจังเขาตอบโจทย์ตรงนี้ครับ ผมต้องพูดอย่างหนึ่งก็คือซีรีส์นี้มันคือซีรีส์ที่ทุกตัวละครที่เกี่ยวข้องกับโทโมะมันมีองค์ประกอบที่ทำให้เรารู้สึกดูดูซีรีส์นี้แล้วมันมีความรู้สึกที่บอกว่าเราสนุกกับหรือเราอินในการดูซีรีส์โทโมจังอ่ะประมาณนี้นะครับผมคือเราต้องพูดของความโรแมนติกทั่วไปของเฮนก่อนก็คือ ซีรีส์แนว comedy โรแมนติกที่เราเคยเห็นกันไม่ใช่ทุกเรื่องแต่มันก็มากมันแต่มันก็มากกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือซีรีส์แนวโรแมนติกกว่าทุกเรื่องเขาไม่ได้เน้นตัวละครเสริมเท่าไหร่นั่นแหละคือข้อเสียเรามองถึงซีซั่น Winter ที่เราเคยที่ผ่านมาก็ได้นี่คือข้อเสียของแนวโรแมนติกก็คือถ้าคุณไม่บิวตัวละครเสริมที่ไม่ช่วยในการที่ผมรู้สึกว่าไม่ช่วยในการสร้างสีสันของซีรีส์ตัวละครหลัก ซีรีส์ตัวละครนั้นซีรีส์อนิเมะแนว comedy โรแมนติกนั้นจะกลายเป็นซีรีส์ธรรมดาทันทีเพราะว่าตัวละครเสริมไม่ช่วยเสริมให้ซีรีส์นี้มันมีสีสันในการเล่าเรื่องความ comedy โรแมนติกมากขึ้นแล้วซีรีส์นี้มันตอบโจทย์ตรงที่ว่าตัวละครเสริมมันช่วยเรื่องราวของซีรีส์โทโมจังมันมีสีสันในการเดินทางความโรแมนติกของซีรีส์นี้มากขึ้นมันช่วยให้ตัวละครหลักมันมีสีสันในการเล่าเรื่องความโรแมนติกค่อยๆแบบจูจีจูจีกันมากขึ้นส่วนตัวละครเสริมก็มีการเล่าเรื่องหรือสีสันในการเล่าเรื่องที่มีของตัวเองที่ผมรู้สึกว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการกับความโรแมนติกเข้าใจใช่ไหมครับผมไอ้เข้าใจสิ่งที่ผมสื่อใช่ไหมสำหรับคนที่ดูซีรีส์โทโมจังหรือคนที่ ไม่เคยดูซีรีส์โทโมจังก่อนและคุณเคยดูซีรีส์โรแมนติกเรื่องอื่นถ้าคุณมีความรู้สึกกันก็คุณเก็บไว้คิดแล้วกันว่าเออความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกที่เดียวกับผมไหมถ้าใช่คุณก็คอมเมนต์มาได้นะครับตามนั้นแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็แย้งตรงไหนได้ตรงส่วนนี้อะไรได้นะครับผมสิ่งที่ผมบอกกับตัวโทโมจังก็คือตัวละครเสริมซีรีส์นี้โคตรดีครับผมพูดถึงความรู้สึกผมนะครับผมจะพูดถึงตัวละครตัวละครหนึ่งนะแต่ผมจะไม่พูดถึงเนื้อหานะครับตัวละครตัวละครนั้นก็คือคนที่มีชื่อว่ากุนโดมิซุสุครับ กุนโดมิซุสุของซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่แบกโทโมจังในช่วงส่วนหนึ่ง ตัวของมิซุสุนะครับนับว่าเป็นตัวละครที่มีมิติที่ น่าสนใจที่สุดของซีรีส์โทโมจังไม่มาคือตัวตัวตอนที่เนื้อหาของมิซุสุโผล่มาเป็นซีรีส์ที่สูงกว่าเป็นช่วงที่ตัวแบบเป็นช่วงที่มิซุสุอ่ะ ด้านของการเล่าเรื่องอ่ะสูงกว่าคู่หลักเพราะว่า สิ่งที่มิซุสุของซีรีส์นำเสนอก็คือมันคือตัวละครที่แบ่งเป็นสองฝั่งก็คือดีและร้าย เข้าใจใช่ไหมครับผมแต่เพราะว่าตัวละครซีรีส์โทโมจังที่มันโผล่มามันคือซีรีส์ที่มันปรากฏมาในด้านของดีแต่พอตัวของโทมิซุสุมามันโผล่มาฐานะที่บอกว่ากูแบ่งเป็นสองคู่อะในใจของกูกูดีในใจของกูอีกส่วนหนึ่งคือกูอยากจะให้คู่นี้มันเป็นอย่างไรไป ประมาณแบบคิดร้ายอะเพราะว่าเอาผมไม่พูดถึง flashback ของตัวมิซุสุแล้วกันแต่ว่าเรื่องราวมิซุสุทำให้เรารู้สึกสนใจกับซีรีส์ของตัวมิซุสุมากว่าเออมิซุสุมันจะเล่ายังไงมิซุสุจะมีความรู้สึกไงมิซุสุมีอารมณ์ไงมันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่ตัวละครเสริมมันเป็นซีรีส์ที่มันแบกพอๆกับตัวละครหลักครับนี่คือผมที่สิ่งที่ต้องชมที่ผมรู้สึกว่าตัวของมิซุสุอ่ะติดอยู่ในนอมินีตัวละครเสริมหญิงแห่งปียี่สิบสามครับผมพูดแบบความรู้สึกผมเลยเพราะตัวละครมิซุสุมันมีเสน่ห์ตรงที่ผมพูดมาจริงๆครับตามนั้นส่วนตัวละครอื่นเช่นตัวละครเสริมที่ผมพูดไว้ก็คือตัวของแคโรอาแครอทอาแครอทอิสตันหรือตัวของอามิสกิโคสเกะกันผมจะไม่พูดถึงตัวของทัศมีเพราะว่าตัวของคานาบะทัศมีนับว่าเป็นตัวละครเสริมที่มันแบบมาสร้างมุกเฉยๆอ่าตอนนั้นส่วนตัวละครเช่นแบบตัวของผู้พ่อแม่ตัวของอาโทโมพ่อแม่ตัวของแบบพวกแบบพ่อแม่ตัวพวกผู้หญิงอะไรเงี้ยอันนี้มันแค่ตัวละครที่มันโจ๊กเฉยแต่ว่าตัวละครที่มันเกี่ยวข้องกับตัวละครแบบเกี่ยวข้องในทางแบบสายเลือดข้างบนเนี่ยสายรุ่นสูงกว่าเช่นพวกพ่อแม่อะไรตามมันมีส่วนที่สำคัญเหมือนกันซึ่งผมเดี๋ยวเราจะไปเล่าตรงอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เราพูดถึงตัวละครเสริมก่อนคือตัวของแครอทเนี่ยหรือตัวของมิสกิโคสเกะตัวละครนี้ก็ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็นตัวละครที่บอกว่าอ่าเป็นตัวละครเพื่อนของโทโมะแต่ว่าก็เป็นตัวละครที่บอกว่าเออมาสร้างสีสันเฉยแต่ว่า สิ่งที่ผมรู้สึกผมก็พูดมาตั้งแต่ช่วงแรกว่าตัวละครเสริมซีรีส์นี้คือตัวละครเสริมแนว rom-com ที่มันช่วยให้ซีรีส์นี้มันกลายเป็นซีรีส์แนว rom-com ที่ดีที่สุดในเทศกาลก็คือตัวละครเสริมมันมีเนื้อหาที่เรารู้สึกอินกับตัวละครเสริมด้วยกันและก็กลายเป็นซีรีส์ที่มีตัวละครเสริมที่สร้างสีสันก็สุดที่สร้างสีสันที่สุดครับคนก็คนดูน่าจะรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครเสริมพวกนี้แต่ก็ต้องพูดว่าเขาทำได้ดีตรงส่วนนั้นจริงๆครับผมตามนั้นแหละแต่ก็พูดผมพูดแบบง่ายๆครับว่า ตัวละครเสริมอ่ะมันก็แค่เป็นตัวละครเสริมนี่แหละที่มันเป็นตัวละครที่มันเพิ่มเนื้อหาเลยตัวละครสร้างสีสันเฉยแต่ว่านักว่าเป็นการสร้างที่ทำได้ดีจริงที่ทำให้ช่วยของซีรีส์โรแมนติกเนี่ยมันมีมิติการเล่าเรื่องหรือมีมิติความแบบการเล่าเชิงโรแมนติกได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมดีแต่มันก็นับว่าเป็นตัวละครเสริมที่ทำได้ดีแต่ก็พูดผมพูดง่ายๆคือไอช่วงตอนที่เนื้อเรื่องหรือตัวละครเสริมผมมาในช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเขาไม่ได้บิวให้เลยผมผมรู้สึกแบบอินมากอะไรขนาดนั้นแต่มันเป็นบิวในการแบบว่าเออผ่านมาเสร็จแล้วกูก็เป็นตัวละครเสริมเหมือนเดิมมันรู้สึกแบบเสียดายตรงนี้นิดนึงนะครับผมส่วนตัวของมิซุสุผมรู้สึกว่าเขาบิวให้ผมรู้สึกแบบเออเราอินกับตัวมิซุสุได้แต่ผมรู้สึกว่าผมอยากอินกับตัวมิซุสุมากกว่านี้แต่ขนาดนี้ก็ดีแล้วครับตามนั้นโอเคเราพูดถึงตัวของโทโมะและจูนิโร่ตัวของคนโทโมะกับจูนิโร่เราก็เป็นตัวละครที่สองคนเนี้ยก็เป็นคู่รักสองคนเนี้ยก็นับว่าเป็นตัวละครที่แล้วก็เคยเห็นกันแนวโรแมนติกทั่วไปนี่แหละแบบว่าแนวแบบโอ้คู่คู่สองคนนี้ค่อยๆรักกันค่อยๆบิวกันเหมือนในซีซั่นนี้ก็มีใช่ไหมล่ะซีซั่นนี้หรือซีซั่นสปริงก็มีใช่ไหมล่ะแต่สิ่งที่สิ่งที่ตัวของซีรีส์นี้นำเสนอมาในช่วงของตัวของโทโมะและตัวของจูนิโร่ก็คือการบิวความโรแมนติกที่อ่ะทั้งสองคนอ่ะก็มีความรู้สึกที่ต่างกันใช่ไหมแล้วพอบิวมาเรื่อยๆปุ๊บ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 อ่ะโทโมจังเรารู้อยู่แล้วตั้งแต่เรื่องย่อแล้วว่าเออกูรักโตจูจิโร่เว้ยเราจะพยายามให้จูจิโร่รักกูได้แต่พอจูจิโร่อ่ะมันแบบมีความรู้สึกแบบว่าเฮียก็ มันเป็นเพื่อนกูอ่ะมันเป็นเพื่อนกูกูจะรักยังไงดีวะก็แบบเออเออผู้หญิงเหรอเออเออเออโอเคฉันจะรักไงฉันจะรักเธอไงเนี่ยก็เก็บอารมณ์อะไรมาเนี่ยมันทำให้รู้สึกแบบติดตามรู้สึกว่าไอ้เหี้ยพวกเขาจะรักกันเมื่อไหร่วะอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็มีเรื่องราวแบบอ่าอ่าพูดตรงว่าไอซีรีส์แนว rom-com นี้มันมีซีนสวีทอยู่แล้วอย่างเช่นแบบเอ่อโทโมสใส่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบเนี้ยมันก็ โอ้พอนึกถึงแล้วแบบโอ้โหโอเคมันเรื่องนี้ไม่สวีทนะครับผมตามนั้นต้องพูดว่าสิ่งที่มันนำเสนอมันแบบค่อยๆบิวมาค่อยๆบิวมาแล้วมันรู้สึกแบบเออมันเป็นซีรีส์ที่มันแบบเล่าสีสันตรงนี้ดีบวกกับมุกความ comedy ที่ผมรู้สึกว่ามุกเรื่องนี้โอเคครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยแบบรู้สึกแบบขำกับมุกอะไรขนาดนั้นมันเป็นมุกเชิงอมยิ้มอะซีรีส์แนว rom-com อะมันบิวอารมณ์มุกของมันไม่ค่อยขนาดเท่าไหร่มันเป็นมุกในเชิงอมยิ้มกว่าแต่ก็นับว่าโอเคแล้วนะครับกับเรื่องของอาโทโมมุกของโทโมอะไรต่างมันช่วยให้ซีรีส์นะมันมีสีสันมากขึ้นบวกกับ flashback เรื่องราวของความสัมพันธ์ระหว่างตัวของโทโมมันเลยว่าโทโมกับตัวของจูจิโร่มันรู้สึกว่าเราอินกับเรื่องราวนั้นแล้วพอช่วงหลังอ่ะมันเริ่มมีการบิวความรู้สึกของตัวละครขึ้นเรารู้สึกแบบพวกกับตัวละครเสริมเลยนะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอินกับเรื่องราวต่างๆว่าเอ้ยพวกเขาจะรักกันได้ไงวะพวกเขาจะความรู้สึกแบบความรู้สึกต่อกันและกันยังไงพวกเขาจะสารภาพรักกันได้ไงแล้วมันแบบมีช่วงบิวอารมณ์ช่วงสุดท้ายแบบช่วงครึ่งหลังผมรู้สึกว่าเออเนี่ยแหละคือการบิวอารมณ์ที่เราต้องการหรือบิวอารมณ์รู้สึกว่าเออเฮียดีว่ะเอ้ยดีใจด้วยเว้ยแล้วผมรู้สึกแบบเออว่ะนี่คือสิ่งที่แนวโรแมนติกอ่ะควรที่จะบิวอารมณ์ประมาณนี้คือบอกว่าเออค่อยๆปูค่อยๆปูค่อยๆปูแล้วแบบเออปุ้มมาเลยแล้วผมรู้สึกแบบเออซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์ตรงสิ่งนี้ได้ดีนะครับผมแต่อ้อมผมก็พูดไว้ง่ายๆนะครับว่าข้อเสียซีรีส์นี้ก็มีในด้านที่บอกว่ามันคือแนวโรแมนติกโรแมนติกที่ เนื้อหาของมันอะมันค่อนข้างที่จะเป็นแนวโรแมนติกทั่วไปนั่นแหละก็คือบิวอารมณ์บางตอนอาจจะเลื่อยเปื่อยบางตอนอาจจะไม่ค่อยดีนั้นเช่นโดยเฉพาะช่วงแรกใช่ไหมแต่พอแบบการสร้างเรื่องราวผมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่มันยังดีอยู่แต่มันก็ต้องมีการพัฒนาการที่มากกว่านี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัวของโทโมจังนะจะมีซีรีส์ที่มันมีภาคต่อไหมแต่มันก็มาสักขนาดนี้แล้วก็ขอให้มันมีภาคต่อแล้วกันนะครับแต่ผมผมแอบในใจนะเพราะผมดูตอนผมว่าผมดูมาแล้วไงพอตอนจบอะผมไม่รู้สึกว่าไอ้ที่มันมันก็ไม่น่ามีภาคต่อนะแต่ผมก็อยากมีภาคต่อเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราติดตามซีรีส์โทโมจังแล้วผมรู้สึกว่าถ้ามีภาคต่อปุ๊บผมอยากให้เสียส่วนที่มันต้องติจริงๆก็คือเรื่องราวของการบิวอารมณ์ความโรแมนติกหรือเรื่องที่แบบว่าสร้างสีสันของซีรีส์ที่คุณแบบให้เราอยากรู้ว่าเออซีรีส์เป็นซีรีส์ที่มันสนุกเป็นอินกับความโรแมนติกแค่ไหนอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องแก้ไขเพราะซีรีส์นี้ยังมีปัญหาของแนวโรแมนติกที่เราเคยเห็นกันเตือนหลายๆเรื่องก็คือมันยังบิวอารมณ์หรือมันแบบการคุมโทนอารมณ์เรื่องที่มันรู้สึกเลื่อยเปื่อยกันไปจนกลายเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นดีขนาดนั้นแต่ก็โทโมจังต้องพูดว่าเป็นซีรีส์ที่มันดีแล้วแต่มันต้องดีมากกว่านี้ครับตามนั้นโอเคเอาละงานแอนิเมชันนะครับผมโซโลที่ทำเรดุสเรดุสถามว่าทำงานเรื่องนี้ดีแค่ไหนบอกเลยครับว่าดีครับตามนั้นดีเลยนะครับผมเรดูสผมคือเรดูสเป็นสตูดิโอที่ผมก็เคยรีวิวประมาณสองเรื่องมาก่อนนะคือเฮโรอีนกับตัวของอาหารลาบูรุเฮโรอีนโทโมโนนะกับตัวของอาราบูรุนะครับซีรีส์นั้นผมต้องพูดถึงก่อนว่างานสองเรื่องงานดีนะผมพูดก่อนนะเออาราบูรุนี่แบบงานขาสวยเลยตัวของเฮโรอีนนี่ก็เป็นงานของซีรีส์ฮันนี่เวิร์กใช่ไหมไอทำเพลงอ่ะแล้วมันก็แบบโอ้ทำงานภาพต่างๆซึ่งสองเรื่องนี้รีวิวแล้วไปฟังกันได้นะครับโซโต้ของโทโมจังอ่ะเขาไม่ได้เน้นเรื่องของงานเพียบแบบไองานที่สวยอะไรขนาดนั้นแต่งานของเรื่องนี้เป็นงานที่บอกว่าทำงานแอนิเมชันหรืองานของการดีไซน์หรืองานของการสร้างสีอารมณ์ต่างๆเขาทำได้ดีจริงการเน้นแสงสีการเน้นอะไรต่างเขาทำให้ซีนอารมณ์พวกนั้นอ่ะทำให้ดีจริงอันนี้ผมต้องชมเรดูว่าเรดูเป็นสตูดิโอที่เขาก็ทำงานคุณภาพมาก่อนถึงแม้ว่างานไอ้ด้านของเนื้อหาต่างอาจจะไม่โดนใจใครหลายคนแต่นั้นแต่เรื่องของงานภาพเป็นงานที่คุณภาพจริงแล้วก็ character design ครับ ว้าวสวย <laughs> เรื่องนี้สร้าง character design ทำได้ดีจริงตัวละครชายมันไม่ได้มีมิติกับการสร้างตัวละครขนาดนั้นแต่ตัวละครหญิงเนี่ยแบบสร้างมาให้น่ารักมากโดยเฉพาะตัวของแครอทนะแล้วก็โทมจังบึ้มๆนะครับผมแบบ แล้วก็ตัวของมิสุที่แบบว่าทำให้ตัวละครมิสุกลายเป็นตัวละครที่แบบว่าจดจำมากที่สุดของตัวของซีรีส์โทโมจังเพราะว่าองค์ประกอบของการสร้าง character design ในเวอร์ชันอนิเมะนะครับผมอันนี้ก็ต้องพูดถึงด้านของ character design นะครับผมคนสร้าง character design เรื่องนี้คือตัวของอาริกาวะอาริไออิริกาวะนะครับชิโอรินะครับผมอันนี้ต้องชื่นชมจริงที่ทำให้สร้างตัวละครให้กลายเป็นซีรีส์ตัวละครที่น่าจดจำได้นะครับผมตามนั้นก็ต้องชมตรงนี้นะครับโอเคส่วนเรื่องของสารประกอบนะครับผมนักพากย์ก็เราพูดถึงนักพากย์แต่ละคนนะครับก็คือโทโมะนะครับผมฮากาอิชิริเอะนะครับผมโจนิเจโร่นะครับผมอาโคจิอาโคอิจิมาโกโตะนะครับอิชิกาวะไคโตะนะครับผมแล้วก็ตัวของอาตัวของโจเดโจภาคสองเวอร์ชันนะครับเคลอตนะครับผมอามากิเซรินะครับผมกุนโดมิสุนะครับผมอากาลินะนะครับผมมิสกิโฮโซเกะนะครับผมยามาสกิโคเคนะครับผมธนบะทัตสึมินะครับก็คือตัวของมาโซกะโยชิงุนะครับผม โกโร่นะครับผมอาโมมระเคนจินะครับผมอาคามินะครับวัตานาเบะคุมิโกะนะครับผมอาฟอเรนฮอสตันนะครับเรียกยากใช่ไหมเลยโอฮาระซายกะนะครับโกนโดเมสกินะครับผมคาวาโซมิไอโกะนะครับผมก็พากย์นะครับผมนักพากย์ก็ต้องพูดว่าพากย์ได้ดีทุกตัวละครจริงนะครับโอเคเรื่องนี้มีพากย์ไทยผมได้ดูพากย์ไทยมาแล้วนะครับต้องพูดอย่างเงี้ยนะครับว่าเรื่องนี้พากย์ไทยดีเลยครับ <laughs> ดีเลยครับผมแบบ ภาพแบบภาคโตของแครอทภาคโตมิซุนะผมชอบนักพากย์มิซุมากแต่อันนี้ก็ต้องชื่นชมนะผมถ้าคนได้ดูรีวิวผมนะผมชื่นชมนักพากย์คนนะครับมิซุสุพากย์ดีมากครับผมพากย์ให้ตัวของมิซุสุเนี่ยเป็นมิติที่แบบเข้ากับสิ่งญี่ปุ่นเลยนะครับผมอันนี้ต้องชื่นชมจริงๆนะครับพากย์ได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้มุกของการเล่าเรื่องของภาษาไทยเนี่ยมันเล่าแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความขำมากขึ้นอันนี้ต้องชื่นชมภาษาไทยครับผมพากย์ได้ดีจริงๆนะครับตามนั้นโอเคส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผมเพลงเปิดคือตัวของคุเละนะครับผมคุเละเทเลพทีโดยตัวของมหาราชันนะครับผมก็มหาราชันจริงๆนะชื่อเพลงนะมหาชื่อวงเนี่ยมหาราชันจริงนะครับผมก็วงมหาราชันนะครับก็นับว่าเป็นวงที่ก็ร้องร้องเพลงของญี่ปุ่นมาโดยตลอดนะครับแล้วก็แบบมันอยู่ในเพลงอยู่ในวงการมาก็สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าตัวของมหาราชันนะนับว่าเป็นการร้องเพลงอนิเมะเนี่ยเรื่องแรกของเขานะครับและเพลงเรื่องนี้ดีเลยครับเพลงดีเลยครับผมเพลงอย่างดีเลยอันนี้เป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากเป็นเพลงแนว rom-com ที่ผมรู้สึกแบบชอบเหมือนกันนะพอๆกับตัวของลมหิมะเลยนะครับผมส่วนเพลงปิดนะครับผมยูรุคุรุ X Love นะครับโดยตัวของโทโมะแครอทแล้วก็มิโซสุนะครับผมเพลงปิดโคตรเพราะเลยเพลงปิดฟังเพลินมากครับผมเรื่องนี้ก็เพลงปิดแบบคุรุคุรุนะครับผมเพลงปิดอย่างเพราะเลยครับผมก็อย่าลืมไปฟังดูนะครับเพลงเปิดปิดเรื่องนี้นะครับส่วนคนทำ sound ประกอบเรื่องนี้นะครับคือคนทำประกอบโยการามามัสรุนะครับผมไอมาสรุจนนับว่าเป็นคนทำประกอบที่ก็มีประสบการณ์มากมายเลยนะครับจากซีรีส์คิมิคินสารจุบิหัวใจอะไรครับว่าเตอร์เดบิส อันจิโคจินะครับตรงนั้นตรงนี้มีรักนะครับจนชิราคุเพลงละสองใจพัสสิกเมมโมรี่โมบิลสุกันดั้มไอรอนบัตออฟเฟสนะครับอคตินายเฟสและโคลิฟ้าฟูลบาเกตคาร์ตโนอัสตาโฮลิมิยะขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนมเฉพาะยอดคนภาคสองลามุแล้วก็มาเซลนะครับศึกศึกโลกเวทมันคนคันกล้ามนะครับผมก็ คนทำ sound ประกอบอยู่เกินมากนะว่าเป็นคน sound ประกอบที่มีประสบการณ์การเขียนบทเอ้ยทำ sound ประกอบที่ดีเขียนบ้าอะไร sound ประกอบได้ดีจริงนะครับผมก็ sound ประกอบตรงนี้ถามว่าเป็น sound ประกอบที่ขนาดดีขนาดไหมไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่นับว่าเป็น sound ประกอบที่โอเคนะครับทำได้ดีจริงนะครับโอเคเอาละเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Tomo-chan wa Onnanoko นะครับผม Tomo-chan wa Onnanoko นะครับนับว่าเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกกับเรื่องราวของอาสาว tomboy นะครับสารภาพรักกับเพื่อนสนิทแต่เด็กครับผมก็มีเรื่องราวของความสัมพันธ์ตัวละครที่ค่อยๆบิวมาที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีจริงๆนะก็นับว่าเป็นซีก็ผมพูดไปแล้วว่าเป็นซีซั่นเป็นอ่าอนิเมะที่อันแนว rom-com ดีที่สุดในซีซั่นมิเตอร์ยี่สิบสามอย่างไม่ต้องสงสัยครับผมมันทำได้จริงๆแล้วมันก็มีเรื่องราวของตัวละครเสริมที่สามารถสร้างสีสันในซีรีส์นี้มีมิติในการเล่าเรื่องแล้วก็มีมิติของตัวเองที่ทำให้ดีแล้วรู้สึกว่านี่แหละคือซีรีส์ที่ทำสร้างตัวละครได้ดีก็ยกให้เป็น sound ประกอบที่ดีที่สุดในปียี่สิบสามเป็นนอมินีที่ sound ประกอบแบบเป็นนอมินีที่สร้างตัวละครเสริมได้ดีที่สุดในปียี่สิบสามนะครับคือตัวของมิซุสุนะครับอันนี้ผมยกเป็นเป็นยกเป็น ตัวประกอบสาวที่ดีที่สุดในปียี่สิบสามเป็นนอมินีนะครับก็นับว่าเป็นตัวละครที่ช่วยแบกให้ซีรีส์นี้มีสีสันมากขึ้นนะครับแล้วก็โดยทั้งหมดซีรีส์นี้นะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่สร้างแนวโรแมนติกบิวอารมณ์ต่างๆได้ทำได้ดีและมีสีสันในการเล่าเรื่องนะครับแต่ก็โทษว่ามันไม่ใช่เป็นซีรีส์ที่ดียอดเยี่ยมอะไรขนาดนั้นแต่ก็มีข้อเสียนะว่าความเลื่อยเปื่อยของซีรีส์นี้ยังมีปัญหาที่ทำให้ซีรีส์แนวโรแมนติกเรื่องนี้ยังไม่ถึงขั้นดีเลยขนาดนั้นแต่ก็นับว่าเป็นการบิวอารมณ์ที่ทำได้ดีเลยความรู้สึกว่าเป็นซีรีส์แนว comedy ที่ทำได้ดีและน่าสนใจจริงแต่มันต้องดีมากกว่านี้ครับผมตามนั้นโอเค Tomo-chan wa Onnanoko ครับผมให้ที่ หกจุดห้า ครับผมตามนั้น หกจุดห้า ครับผมโอ้เกือบเจ็ดนะเสียดายจังเลยคือที่ผมไม่ให้เจ็ดเพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าการบิวอารมณ์หรือการคุมอารมณ์ในด้านของความเป็นซีรีส์มันแอบเลื่อยเปื่อยตรงนี้นะมันเลยมีปัญหาที่ว่าเออกับแบบบางอย่างมันตอนตอนมาดูน่าเบื่อไปหน่อยอ่ะบางตอนก็แบบโอ้โรแมนติกก็แบบโอ้ต่อยตีกันอะไรก็ตามมันแบบมันเป็นประมาณที่จริงอ่ะส่วนมันจะไม่ดีจริงมันคือช่วงที่บอกว่าตัวละครเสริมมันเริ่มมีบทบาทเลยอะไรก็ตามมากขึ้นอ่ะแล้วมันรู้สึกว่าผมอินตรงช่วงหลังมากกว่าแต่พอไปช่วงที่บอกแบบมีการปูเนื้อหาอะไรประมาณนี้ที่แบบมีความเลื่อยเปื่อยต่างผมรู้สึกว่ามันมีซีนที่น่าเบื่อจริงทำให้แบบผมก็ต้องจำใจตัดคะแนนตรงส่วนนี้ที่ทำให้แบบซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่มันเกิดจะดีแต่มันควรที่จะดีมากกว่านี้แล้วก็การบิวอารมณ์ต่างๆอาจจะทำให้รู้สึกใครหลายคนอาจจะยังไม่ได้อินขนาดนั้นในเรื่องของมุกอะไรต่างมันเป็นมุกที่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบขำกากอะไรแต่มันเป็นมุกที่อมยิ้มที่ทำได้ดีก็นับว่าเป็นซีรีส์แนว comedy โรแมนติกที่มันค่อนข้างที่จะโอเคเข้าไปทางที่ดีแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ ดีที่สุดในของแนวโรแมนติกที่ดีในซีซั่น winter ยี่สิบสามอย่างไม่ต้องสงสัยครับผมซีรีส์นี้ดีแต่มันต้องดีมากกว่านี้ครับผมตามนั้นแหละก็ขอให้พัฒนาให้ดีวันนี้ให้มีภาคสองนะโอเค Tomo-chan wa Onnanoko ถามว่าผมให้ หกจุดห้า เหมาะสมไหมเหมาะสมกับการรับปวงครับถามว่าผมแนะนำไหม ก็ผมก็พูดไปแล้วอะมันคือซีรีส์แนว comedy โรแมนติกที่ดีที่สุดในซีซั่นยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสามอะ winter ยี่สิบสามอะก็พูดเลยครับว่าไปดูเถอะ <laughs> ตามนั้นก็ผมโอเคก็ Tomo-chan wa Onnanoko ครับผม Tomo-chan เป็นเด็กผู้หญิงนะนะครับผมนะจ๊ะด้วยนะผมให้ที่ หกจุดห้า เต็ม สิบ ครับผมโอเคก็จบสำหรับการรีวิวอนิเมะใน episode นี้กับกับรายการดูแลต่อครับถ้าชอบเลยตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชมนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามชมกันครับผมโอเคตอนนี้ไปก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับฟันดีครับบ๊ายบาย